สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสวนไผ่กวนอิมคุณมังกรอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูเกี่ยวกับ ไผ่กวนอิมที่จะต้องส่งวันนี้เนาะ ออเดอร์ของวันนี้ นี่จะเรียกว่าไผ่กวนอิมแบบบิดเกลียว แต่อันนี้เป็นสีทองนะคะ สีทอง นี่นะคะ จะมีสี เหลืองคาดเขียวนิดนึงนะ ตัวนี้ก็เป็นไผ่กวนอิมบิดเกลียวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีเงินนะคะ ส่วนตัวนี้เรียกว่าไผ่กวนอิมแบบเปีย5ต้นนะคะ ตัวนี้สีเขียวหยก สีเงิน และก็สีทอง จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับเราถักเปีย ค่ะ แล้วมาดู ไผ่กวนอิมแบบหลุด QC นะคะ นี่เรียกไผ่กวนอิมหลุด QC เนาะ วันนี้มีครบ3สีเลย อันนี้สีทองนะคะ สีเงิน แล้วก็สีเขียวหยก วันนี้เราจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือไม้กล่องนะคะ นี้เราเรียกไม้กล่อง ไม้กล่องกับไม้หลุด QC ต่างกันยังไง ไม้หลุด QC นี้ใบเขาก็จะมีตำหนินะคะ ตรง ขอบใบเล็กๆนะคะ ส่วนอันนี้ แล้วก็อยู่ที่ความสูงของเขาด้วย เดี๋ยวให้ดู เปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ไผ่กวนอิมแบบหลุด QC นี่จะสูงจากโคนถึงปลายยอดตรงนี้ ประมาณ 30 เซนนะคะ ส่วนไผ่กวนอิมไม้กล่องนะคะ ไม้กล่องนี่จะสูงพอๆกับ ไม้ฝอยนะคะ ประมาณจากโคนถึงปลายยอดตรงนี้ประมาณ 45-50 เซนค่ะ จะดูแต่ละสีจะไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู อันนี้ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราสั่งไผ่กวนอิมนี่คือ ต้นเท่ากันนะคะ สีเงินกับสีทอง แต่ดูใบเขานะคะ ใบของสีเงินหรือสีด่างเนี่ย เขาจะสั้นกว่าใบสีทองและก็สีเขียวนะคะ เวลาเราทำออกมาเนี่ย เราจะดูจาก คอของเขามาถึง โคนของเขา แต่ว่าพอมาเปรียบเทียบกันแล้ว ลูกค้าบางคนก็จะบอกว่า โอ้ ทำไมต้นไม่เท่ากัน ค่ะ มันอยู่ที่ใบของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ และมีอีกแบบหนึ่ง นี้จิ๋วจิ๋วมินิมินิ อันนี้เป็นไผ่กวนอิมแบบ ไผ่ต้นเล็ก มีไซส์ อันนี้ไซส์ S นะคะ เทียบกับแบบหลุด QC มินิมินิเลย กระถาง กระถางจะเป็น ถ้าเกิดว่าเป็นไผ่กวนอิมแบบ ไซส์ S แบบนี้นะคะ เราจะจัดเซตขาย ปกติขายอยู่ใน Shopee กับ Lazada นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้เราลูกค้าจะได้ เป็นเซตแบบนี้ มีดินให้1ถุง มีหินสีให้1ถุง มีกระถาง1ชิ้น แล้วก็มีต้นไม้ให้นะคะ ก็ไปถึงก็ไปประกอบร่างเทใส่ นี่อันนี้ก็เป็น1ชุดที่สำหรับจัดชุดขายให้ลูกค้านะคะ กระถางจะเป็นแบบนี้ ชุดนี้ขายอยู่ที่ 29 บาทนะคะ ท่านที่สนใจสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ <coughs> สวนไผ่กวนอิมคุณมังกร หรือว่าใน Shopee สวนไผ่กวนอิมคุณมังกร แล้วก็ ในแอปของ Lazada นะคะ Lazada นี่จะอยู่อาจจะใช้ชื่อ Lucky Bamboo นะคะ เดี๋ยววันนี้ อันนี้คืออันที่เราแพ็คเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราแพ็คเราจะใส่กล่องนะคะ แล้วก็จะพันกระดาษให้ไปอีกทีนึง แล้วก็แพ็คใส่กล่อง แป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูว่าแพ็คยังไง อ้าว นี่เห็นไหมพันโคนเสร็จแล้วก็พันต้น เสร็จแล้วก็เอาใส่กล่องส่งไปได้เลยเนาะ แบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้มีส่งอะไรอีก ส่งแบบ3ชั้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาแพ็คไผ่กวนอิมก่อน พอพันกระดาษทิชชู่เสร็จเอาไปชุบน้ำ แล้วเราก็จะ ห่อถุงนะคะ ออเดอร์นี้มี เราก็จะดูตามออเดอร์ ลูกค้าสามารถสั่งผ่าน Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะคะ ถ้าใน Lazada ก็จะชื่อร้าน Lucky Bamboo นะคะ ส่วน ร้านค้าที่ใน Shopee ก็จะเป็น ชื่อสวนไผ่กวนอิมคุณมังกรเลยนะคะ สามารถ search กดค้นหาเข้าไปได้ ก็จะเจอสวนไผ่กวนอิมคุณมังกรนะคะ นี่เสร็จแล้วก็พันแบบนี้ แล้วก็ใส่กล่องก็เดินทางไปหาลูกค้านะคะ ใส่กล่องเดี๋ยวอัดลงแป๊บนึง เราจะเอาใส่กล่องประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้อันนี้ลูกค้าจาก Lazada นะคะ ก็รอรับได้เลย วันนี้ พบกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คต้นไม้ส่งให้ลูกค้าแป๊บนึง สวัสดีค่ะ